ทุกคนไปเที่ยวเมลเบิร์นกัน วันแรกของเราจะเริ่มต้นกันที่ airport เราจะนั่ง Skybus จาก airport เข้าเมืองไปที่ Southern Cross Station ใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาทีเท่านั้น มาถึงเราก็ซื้อบัตร Myki Card กันก่อนเลย บัตรนี้สามารถใช้เดินทางได้ทั่วเมลเบิร์นเลยนะ ที่เจ๋งสุดๆของเมืองนี้ก็คือเขามีรถ tram บริการฟรีในเขตเมืองบอกเลยว่าดีมาก ทริปนี้เราพักกันที่ Four Point by Sheraton Melbourne Docklands นะ มาถึงก็มาดื่ม welcome drink เย็นๆกันก่อนเลย ห้องที่เราพักทั้งทริปนี้จะเป็นห้อง Bay Studio Harbour View นะ วิวคือสวยมาก ห้องดีในห้องน้ำก็มีอ่างอาบน้ำด้วยฟินสุดๆ และก็ยังมีwelcome gift น่ารักน่ารักไว้ให้เราด้วย หลังจากเช็คอินแล้วเราก็ไปเที่ยวกันต่อเลยที่South Melbourne Market ที่นี่มีอาหารทะเลสดๆ เยอะมาก เราสองคนจัด oyster กันมาจุกๆเลย หอยสดหวานมาก นอกจากอาหารทะเลแล้วที่นี่ก็มีอาหารอื่นๆ และขนมให้เราเลือกทานกันเยอะมากเลยนะ ต่อไปเราก็จะไปที่ร้านกาแฟชื่อดัง Market Lane Coffee กัน บอกเลยว่าคนเยอะสุดๆ แต่กาแฟเขาดีจริงนะ กินเสร็จเราก็ไปต่อกันที่โบสถ์เซนต์แพทริกเลย ที่นี่เป็นโบสถ์ที่ใหญ่และสูงที่สุดในออสเตรเลียเลย อลังการมาก ที่สุดท้ายของวันนี้ที่เราจะไปกันก็คือ Melbourne Skydeck นะ ข้างบนนี้เราสามารถชมวิวเมืองเมลเบิร์นได้แบบ 360 องศาเลย ทุกคนวันนี้เราจะพามากินเนื้อจิงโจ้กัน วันนี้เป็นวันที่ 2 ของทริปเมลเบิร์นนะ เราเช่ารถขับออกไปสวนสัตว์นอกเมืองกันเอง ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้ว ที่นี่เป็นสวนสัตว์เปิดมีน้องๆน่ารักให้เล่นด้วยเยอะเลย และเราก็สามารถให้อาหารน้องๆกับมือได้เลยนะ ที่นี่มีทั้งจิงโจ้หมีโคอาล่าและสัตว์แปลกๆเยอะมาก บอกเลยว่าน่ารักสุดๆ หลังจากที่อยู่สวนสัตว์มาครึ่งวันเราก็ขับรถไปกันต่อที่Brighton Bathing Box ที่นี่เมื่อก่อนเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับคนที่มาเล่นน้ำนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้งานจริงแล้วจะเป็น photo spot ไว้ให้คนมาถ่ายรูปเช็คอินเฉยๆ พอตกเย็นเราก็ไปต่อกันที่ย่าน Hardware Lane ย่านนี้มีร้านอาหารเยอะเลย แต่ร้านที่เราเลือกมาทานกันชื่อร้าน Gill Steak Seafood ที่เด็ดของที่นี่เลยก็คือเขามีเนื้อจิงโจ้ด้วย ต้องบอกก่อนนะว่าที่ออสเนี่ยเนื้อจิงโจ้เขาขายกันแบบถูกกฎหมายเลย รัฐบาลเขารณรงค์ให้กินเพราะว่าจิงโจ้มีจำนวนเยอะมาก แถมเนื้อจิงโจ้มีไขมันต่ำธาตุเหล็กสูงที่สำคัญอร่อยเหมือนเนื้อวัวกับเนื้อแกะเลย ถ้าใครมาเที่ยวออสต้องมาลองชิมให้ได้เลยนะ ทุกคนวันนี้เราจะพามาขับรถเที่ยวบนเส้นทาง road trip ที่สวยอันดับต้นๆของโลกกัน ที่นี่ก็คือเส้นทาง Great Ocean Road นะ เป็นถนนเลียบชายฝั่งที่ยาวเกือบ 250 กิโลเมตร จุดแรกที่เรามาถึงก็คือ Rock Arch Gorge ที่นี่มีประวัติความเป็นมายาวนานมาก แล้วก็สวยมากๆด้วย มีจุดที่เป็นไฮไลท์หลายจุดเลย วิวที่เห็นเนี่ยเรียกว่าคุ้มค่าเหนื่อยที่ขับรถมาไกลจริง ๆ ขับรถต่อมาอีกนิดเราก็แวะทานมื้อกลางวันกับไอติมอร่อยๆกันที่พอร์ตแคมเบล ที่นี่เป็นเมืองเล็กๆ มีประชากรไม่ถึง 500 คน ตัวเมืองตั้งอยู่ริมชายฝั่งอากาศเย็นสบาย คือน่าอยู่มากๆ หลังจากอิ่มแล้วเราก็ขับรถไปต่อกันที่ไฮไลท์ของทริปนี้เลย Twelve Apostles ที่นี่จะเป็นเสาหินปูนที่เกิดจากการกัดเซาะหน้าผาหินจากคลื่นและลมจนกลายเป็นเสาหินปูนขนาดใหญ่ 9 ต้น แต่เสียดายตอนนี้โดนกัดเซาะเหลือแค่ 8 ต้นแล้ว และที่สุดท้ายก่อนกลับเข้าเมืองเราแวะอพอลโลเบย์เพื่อทานไอติมที่คนออสซี่บอกว่าเป็นร้านที่อร่อยที่สุด คนต่อแถวยาวมากแล้วก็ได้รับรางวัลเยอะมาก พอได้ชิมแล้วคือฟินสุดๆ อร่อยมาก ทุกคนไปเที่ยวในเมืองเมลเบิร์นกัน วันนี้เป็นวันที่ 4 ของทริปนี้นะ เริ่มต้นวันด้วยการไปตะลุยกินที่ Queen Victoria Market ที่นี่ของขายเยอะมาก ซีฟู้ดสดๆ เนื้อจิงโจ้ เนื้อกระต่ายก็มีนะ อะไรแปลกๆที่ไม่เคยเห็นเนี่ยที่นี่มีขายหมด และร้านที่ห้ามพลาดเลยก็คือ Mark Chocolate เป็นร้านช็อกโกแลตเจ้าดังของที่นี่เลย ช็อกโกแลตของเขาอร่อยเข้มข้นดีมาก แถมพนักงานคือน่ารักสุด สั่งโกโก้ก็เผามาร์ชเมลโล่ให้ฟรีด้วย และสำหรับสายแอลที่นี่มีคราฟต์เบียร์ให้เลือกช็อปเยอะมาก แฟนเรานี่ยิ้มไม่หุบหิ้วกลับมาจุกๆเลย และก็ไปต่อกันที่หอสมุดแห่งรัฐวิกตอเรียที่นี่อลังการสุดๆ สวยตาแตกเลย โครงสร้างเป็นพื้นที่แปดเหลี่ยมสามารถบรรจุหนังสือได้มากกว่าล้านเล่มเลยนะ ที่ต่อไปเราไปกันที่วิหารเซนต์พอลเป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอโกธิก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใจกลางเมืองที่ห้ามพลาดเลย ถัดมาก็จะเจอแม่น้ำยาร่าเป็นแม่น้ำสายหลักของเมืองเมลเบิร์น วันนี้เราเลือกนั่งเรือชมวิวกันด้วยวิวสองข้างทางคือดีมาก เมืองเขาสวย ผู้คนน่ารักจริง ๆ ที่สุดท้ายของวันนี้จะเป็น Hosier Lane เป็นซอยที่ให้ศิลปินได้มาแสดงผลงานกราฟฟิตี้บนผนังอาคาร ถ้าใครมาเที่ยวเมลเบิร์นต้องมาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่ให้ได้เลยนะ ทุกคนไปเที่ยวเมลเบิร์นกัน วันนี้เป็นวันที่ 5 ของทริปนี้แล้วนะ วันนี้ก็จะเป็นวันชิลๆตื่นสายมาทาน brunch ชื่อดังของเมลเบิร์นกัน ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Higher Ground นะ คนเยอะคิวยาวมาก แต่ส่วนตัวแล้วเรายังไม่ค่อยชอบอาหารเท่าไหร่ที่สั่งมา 2 อย่างก็คือเฉยๆเลย ทานเสร็จแล้วเราก็ไปต่อกันที่ลูน่าพาร์คนะ ที่นี่จะเป็นสวนสนุกขนาดไม่ใหญ่มากขนาดกลางๆ แต่ว่าเป็นสวนสนุกชื่อดังที่มีในหลายเมืองทั่วโลกเลยนะ ข้างในก็มีเครื่องเล่นให้เราเลือกเล่นหลายอย่างเลย ทั้งแบบน่ารักน่ารัก แล้วก็แบบหวาดเสียว extreme นี่คือมีหลายเครื่องเลย แต่สิ่งที่เราเลือกเล่นกันก็คือโอ๊ยเขินมาก เป็นชิงช้าสวรรค์น่ารักปุ๊กปิ๊ก คือแบบแก่แล้วอะเนาะไม่รู้จะเล่นอะไรก็คือข้างบนวิวค่อนข้างโอเคเลย อยู่ติดทะเลวิวสวยอยู่นะ เล่นเสร็จแล้วเราก็ไปทานมื้อเย็นต่อกันที่ร้านดังของที่นี่ชื่อว่าร้านคาเลีย เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นฟิวชั่นนะ บอกเลยว่าร้านนี้ดีมากที่สั่งมาคืออร่อยทุกอย่าง คนเยอะคิวยาว ถ้าใครจะมาทานแนะนำให้จองออนไลน์มาล่วงหน้าเท่านั้นนะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ทานเสร็จแล้วก็ไปเดินย่อยกันต่อเลยที่ด็อกแลนด์ย่านนี้จะเป็นย่านที่เราพักนะ พระอาทิตย์ตกคือสวยมาก สวยทุกวันคือชอบมาก ทุกคนไปตะลุยกินร้านดังเมลเบิร์นกัน วันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของทริปเมลเบิร์นของเราแล้วนะ เราก็จะตื่นกันสายๆมาทาน brunch เจ้าดังที่ร้าน Operator 25 ร้านนี้เรายกให้เป็นร้าน brunch ที่ดีที่สุดของเมืองนี้เลย อาหารที่สั่งมาคืออร่อยทุกอย่าง โดยเฉพาะน้องคนนี้kaya French toast เนื้อขนมปังนุ่มๆ ชุบไข่มาแล้วด้านในเนี่ย จะสอดไส้ด้วยตัว kaya คล้ายๆร้าน kaya toast เจ้าดังของสิงคโปร์ ทานเสร็จแล้วก็จะไปต่อที่ย่านฮิปสเตอร์ของเมืองนี้ ก็จะเป็นย่านฟิตรอยนะ มีคาเฟ่น่านั่งเยอะมากๆ เราเลยเรียกเข้ากันที่ร้าน Staggery ร้านนี้เป็นร้านดังเลย บรรยากาศที่ร้านคือชิลมากๆ เสียดายที่เราทานอาหารกันมาแล้ว ก็เลยเลือกสั่งเป็นกาแฟคนละแก้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเดินช้อปปิ้งต่อกันแถวในเมือง แล้วก็เดินเลยไปถึง Flinders Street Station ตรงนี้จะเป็นเหมือนแลนด์มาร์คของเมลเบิร์นเลยนะ ใครมาต้องมาเช็คอินให้ได้เลย แล้วก็มีเดินต่อไปอีกนิดที่ยาร่าริเวอร์เพื่อชมวิวนิดหน่อย แล้วเราก็จะไปต่อมื้อเย็นกันที่ร้านเด็ดของเมลเบิร์นเลย Supernormal ร้านนี้ใครมาเมลเบิร์นห้ามพลาดเลยนะ จะเป็นอาหารเอเชียสไตล์ฟิวชั่น ทุกเมนูคือดีมากๆ แล้วร้านนี้เป็นร้านดังมากเลยนะ ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้น Walk in นี่คือแบบแทบจะหมดโอกาสกินเลย เมนูเด็ดของที่นี่เลยก็คือ lobster roll อันเนี้ยคือดีมากให้เนื้อ lobster มาแน่นๆ คือดีอร่อยมาก